สวัสดีครับ FIFA Mobile นะครับเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมตอนนี้ก็เปิดเซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการวิวัฒนาการของตัวของ Event ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ ยี่สิบสาม นะครับ ตรงนี้จะเป็นของ Gullit ซี บี นะครับผมก็ตัวนี้จะเปิดเอ่อเป็น Chapter ทู นะครับหรือตอนที่ สอง นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เอ่อยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับวันนี้นั่นเองนะครับถึง ยี่สิบสี่เอ่อเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนห้านะครับตัวนี้ก็ จะ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับผมแล้วก็ ช่วงสิ้นสุดการรับรางวัลนะครับก็จะอยู่เดือนที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองเอ่อเดือน ห้า นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเข้าร่วมกิจกรรมเลยครับเป็น Chapter ทู นะครับกดคลิกเข้าไปครับผม ตอนนี้ก็รอ มาถึงตรงนี้ขั้นตอนนี้นะครับ ถึงเอ่อคำว่า ไอ เอฟ ยี่สิบสาม นะครับเป็นดูที่คำถามครับเป็นการตอบคำถามนะครับกดคลิกเข้ามาครับ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับของเอ่อตัวตำแหน่งของลูกกุลิตทั้งหมดทั้งหมดนะครับจะมี ห้า ตำแหน่งสำหรับ Gullit ใน FIFA Mobile นะครับผมตรงนี้ก็ตอบ ถูกได้เลยครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ข้อที่สองครับตรงนี้ก็จะเป็น Gullit นะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของมิลานนะครับ Generation นะครับใช่ครับผมกดตอบไปเลยครับผม แล้วอันที่สามนะครับ ก็คือว่าตำแหน่งของ Gullit นะครับคือกองหลังและกองกลางตัวรับ ครับตอบไปแล้วครับผม แล้วก็อันที่สี่นะครับ จะเป็น มีประสบการณ์ในตำแหน่งฐานะผู้เล่นจากการทีมของเชลซี เอฟ ซี นะครับ อันนี้คือเคยเป็นเคยรับตำแหน่งนะครับของผู้เล่นผู้จัดการทีมนะครับตอบใช่ครับตอบกดเข้าไปครับอันที่ห้านะครับ ตัวนี้ก็จะถามว่าในช่วง high season ของอาชีพของลูกกุลิตนะครับเป็น ยู ซี ซามโดเรียนะครับเป็นตอบใช่นะครับ ตรงนี้นะครับคำถามทั้งหมดห้าข้อนะครับก็จะออกมานะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นโลโก้รูปหน้าลูกกุลิตนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดแข่งสองชุดนะครับของตัวริวมิลิตนะครับผมแล้วก็เป็นชุดแข่ง ยู ซี แอล ยี่สิบสามนะครับผม ตรงนี้เราก็ไปดูกล่องข้อความนะครับเราก็ปิดมานะครับ ปิดได้เลยครับ แล้วก็คลิกไปดูที่ message นะครับผม แล้วกดรับได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของลูกกุลิตหน้าตากุลิตนั่นเองนะครับเป็นภาพวาดนะครับผม กดคลิกโอเคครับ ทั้งหมดก็ได้ชุดมานะครับ เป็น ยู ซี แอล ยี่สิบสาม กิจนะครับแล้วก็ ยู ซี แอล ยี่สิบสาม Final กิจนั่นเองนะครับผมกดโอเคครับผม อันดับต่อมานะครับก็คือเมื่อได้ชุดเรียบร้อยนะครับเรามาดูวิธีการรับตัวผู้เล่น ซี บี ของ Gullit นะครับผมทำการคลิกได้เลยครับตรงเมนูนะครับ แล้วก็เลือกเมนูด้านซ้ายมือนะครับ เข้าไปครับแล้วก็กดทางด้าน ตรงนี้นะครับจะขึ้นข้อความนะครับเกี่ยวกับ ต้องใช้ผู้เล่นของ Gullit นะครับเรากดซ้ายมือเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้ ตัวผู้เล่น Gullit มาครับหนึ่งผู้เล่นนะครับเป็นตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบห้านะครับของ ซี บี นะครับตรงนี้ก็ ทำการกดโอเคครับ ตรงนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วครับ จะเป็นหนึ่งผู้เล่นนะครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับเราก็ไปดูที่ตัวข้อกล่อง message ได้ได้เลยครับผม ตรงนี้ครับ message เข้ามาแล้วครับ จะเป็นกดโอเคนะครับผม กดรับนะครับ มาแล้วครับ Gullit ซี บี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ก็จะได้ตรงอีเวนต์นี้นะครับผม กดโอเคได้เลยครับ ก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ